อ่ะกันอ่ากันแดดน้ำแร่ อยู่คอนโดค่ะ ถ้าคับหน้าเดือนหน้าเลย สองกระปุกค่ะไป ทางหน้าพี่โจทำอะไรมาบ้างทำจมูกค่ะจมูก แล้วก็ปลูกผม แล้วก็ดัดฟัน อันนี้สองกระปุกค่ะ ลิปไม่มีสีใช่ค่ะ ลิปหมดแล้วอ่ะ
ทั้งหน้าพี่ทำอะไรมาบ้าง
คนที่ชื่อบินหลาเนี่ยเขาต้องป่วยแน่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
กูถามว่าพวกนึงพวกมึงจะเอาอะไรมาค้ำประกันในรายได้ของกู
เขาเหนื่อยๆไม่เป็นไรเขาเหนื่อยๆเขาไม่เป็นไรก็เหนื่อยๆปล่อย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 เขาได้พิมพ์
<laughs> ป่วยก็ไปนอนเนาะ เขาน่าจะเหนื่อย ไม่เขาพิมพ์คนละเรื่องกับไอ้นี่เลย เหนื่อยก็ไปรักษานะคะ คุณพี่
เหนื่อยเหนื่อยก็ไปนอน
ปักหมุดให้ละกัน น่าจะอยากได้ อยาก น่าจะอยากแบบเรียกร้องความสนใจอะ ทุกคน สครับตัวใช้ได้ทุกวันค่ะ ขัดทุกวันได้เลย ขัดทุกวันได้เลยนะคะ เคยสักมาประมาณสองปีแล้วนะคะ และตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นประจำก็คือลิปนะคะ ใช้ลิปนะจ๊ะ ที่ใช้อยู่เป็นประจำเลยนะคะ เพราะว่าปกติอะถ้าสมมติคนที่สักปาก แต่ว่าใช้ลิป แล้วปากมันจะยังคล้ำนะคะ โอบอกไว้ก่อน สักปากก็ไม่ได้ช่วยนะจ๊ะ เราต้องบำรุงให้ถูกที่ถูกทางนะจ๊ะ มึงใช้กูเป็นเครื่องมือให้ได้แบบนี้เหรอ เอาอีก เอาอีก ไปค่ะ ตลกอ่ะ สนุกอ่ะ <laughs> ไม่ ตอนวัยรุ่นหน้าไม่ใช่แบบนี้นะ โอ้โห ดัดฟัน ลองดู ทุกคนลองไปดัดฟันดูนะ ดัดสักสามรอบ ไปดูว่าหน้าจะเปลี่ยนไหม
ไม่ถ้าเขาบอกว่าหน้าไม่เหมือนวัยรุ่นอ่ะถามเขาสิว่าหน้าพี่ทำอะไรมาบ้างเอาแล้วเราไปดูตอนวัยรุ่นดิ
ดูหน้าพี่หนุ่ม
เคยมีคนบอกว่าพี่ศัลยกรรมถ้าพี่ศัลยกรรมแล้วได้เท่านี้ไม่ต้องศัลหรอก ไม่หรอกบางทีเราต้องยอมรับว่าการดูแลตัวเองอ่ะ
อันนี้ค่ะ เขาเป็นอะไรไม่รู้ อ่ะทุกคนไป
มันก็ทำให้
บินลาบินลาบินเขาเขาเขาชื่อเขาชื่อติ๊ก
ทำไมอ่ะเขาเป็นอะไรเนี่ย
เขาชื่อบินหลาเขาดูเหมือนเขาป่วยเหมือนเขาเป็นหนักเหมือนเขาแบบ
เป็นกับน้องเหรอ
ดูป่วยอ่ะดูไม่สบายอ่ะดูเป็นหนักอ่ะดูแบบ คือจะฟ้องก็ไม่กล้าฟ้องอ่ะพูดตรงเลย บินไม่ลงหลุมเลยค่ะแบบเนี้ย
เขาเป็นกับเราอ่ะ
บินหลาจะรั่วเลย <laughs> มึงฟ้องกูเลยมึงฟ้องกูได้เลยนี่ บินหลาเดี๋ยวจะได้บินจริง นี่เดี๋ยวดูนะ ทุกคนดูทุกคนดู อยากเห็นโอทำเคสนี้เป็นตัวอย่างให้ดูไหม เดี๋ยวจะแคปแล้วทำเป็นตัวอย่างเดี๋ยวจะถัดอัดคลิปไว้ให้ดูเลยว่า เวลาฟ้องเวลามาที่ศาลเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ไหมลองดูไหม
อย่าเลยอย่าไปอย่าไปทำ
ทำมาหลายเคสแล้วจริงๆสุดท้ายเจอนะโอ้โห ร้องห่มร้องไห้ป่วยมั่งอะไรมั่ง พิมพ์ไปโดยที่ไม่คิดมั่ง ใช่สู้มือแบบนี้ชอบมากเลยจะทำให้ดูมึงทำไปเลยแล้วมึงเอายูสกูไปหาแดกละ <laughs> ไม่
เฮ้ยอย่าอย่าไปนี่เขาเลยรักพี่พี่ว่าอันเนี้ยเขา
อันเนี้ยเขาป่วย
เขาก็คง เขาเขาก็ไม่สบายจริงๆอ่ะ
มึงทำเลย มึงทำเลยโย่มึงทำ <laughs> เฮ้ยเผียวตั้งใจ ใจเย็นๆค่อยๆพิมพ์ไม่ใช่โย่
เอาที่รักเดี๋ยวพี่เอา แล้วน้องก็ขอพรให้ไปจัดการเขา ขอพร
สาธุ
อ่าไปจัดการเขา
ไปจัดการ
โอเค
<laughs> นี่จัดเลยกูไม่กลัว เฮ้ย พี่หนุ่มเป็นคนดีจริงๆน่าจะเมาตด
เอาอะไรนะ
<laughs> เมาตด โอ้ย เขาบอกว่าจะรั่วพี่หนุ่มเลยเอาอันนั้นมา <laughs> จะรั่วจะรั่ว
ให้เขากราบไหว้หน่อยเดี๋ยวพี่จริงๆ
โอ้ยหัวหลุด
ให้เขา
เหงาเหงา
ให้เขากราบไหว้อืม
อ่ะอันนี้กราบไหว้ซะนะคะอันนี้เหมาะสำหรับคุณบินหลามากเลยนะคะ
ในตัวอ้วนๆอย่างเงี้ยไปบูชาจะร่ำรวยด้วย
อันนี้บูชาจะร่ำรวยอันนี้เขาเรียกว่า เป็นทรงเป็นทรงที่อุดมสมบูรณ์นะคะ
ใช่ปางอุดมสมบูรณ์
บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์นี่คือปางอุดมสมบูรณ์และจะได้ เนี่ย
แต่ว่าถ้าคุณ
เขาเรียกเขาเรียกว่า กินมีกินมีใช้
แต่ถ้าคุณอยากสุขภาพดี
แต่ถ้าอยากสุขภาพดีเอาปางนี้ไปค่ะอ่าอันนี้เป็นปางแบบออกกำลังกายนิดนึงนะคะ
คุณเอาปางนี้ไปอ่า โอเค
เลือกเอาเลยอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยากจะบูชาปางไหนนะคะ
ได้
อืม
ติดต่อมาหลังไมค์จัดการ
จอมานบูก็มา <laughs> บินหลามาค่ะมามาบูชามาบูชากัน บินหลาบินมา บินทลานาทิมจิ้มดิน
ใครพิมพ์มา
เอาเขาชื่อบินหลาไง
น้องร้องเองเหรอ
น้องก็บอกเขาว่าบินหลาบินมาบินทลานาทิมจุ่มดิน
อ่ะ เรานี่กันนะ พี่อันไปกินก่อน
พี่หนุ่มเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบจริงๆไปไหนแล้วกลับมาก่อนเออกำลังสนุกเลยอ่ะ น่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> บินหลามานี่สครับมีฟองค่ะสครับตัวนี้ใช้แทนสบู่ได้เลย คือมันมีฟองมันทำความสะอาดชำระล้างร่างกายได้เหมือนแบบ <laughs> อ๋อเขาไปกินยาแล้วเหรอ เฮ้ย คือทำความสะอาดได้เหมือนกับ เขาเรียกว่าไงอะเหมือนเราใช้สบู่เลยนะคะ อ่ะเอาไปร้อยสิบเก้าบาท โมโหเอาไปร้อยสิบเก้าบาทเลยหนึ่งกระปุก เดี๋ยวตอนนี้หนึ่งกระปุกเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ดู
เดี๋ยวจัดโปรอันนี้ให้ดีกว่าเจ็ดร้อยหกสิบคนเนี่ย โอเอาโปรนี้ให้เจ็ดร้อยหกสิบคนเดี๋ยวโอขอดูหนึ่งกระปุกก่อนว่าเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ
นางบิน บิน เลลม
เหลือเจ็ดสิบแปดบ้าน เน็ตหมดไปแล้วสงสัย เจ็ดสิบแปดบ้านนี้สครับหนึ่งกระปุกเตรียมกดนะเจ็ดร้อยยี่สิบหกคนนะ โอให้ ราคาแบบสำหรับคุณบินหลาเมื่อกี้ทำให้โอรู้สึกว่า
ต้องลดราคาละ
ทำให้เราอยากลดราคาแล้วรู้สึกว่าเพื่อทุกคนเพราะไม่มีความสุขไงปกติก็ขำมีความสุขอยู่แล้วพอเจอคุณบินหลาเข้าไป
เอา
มีความสุขหนักเข้าไปเลย เอาไปเลยหนึ่งกระปุก
น้อง จงมอบความรักให้กับเขาเถอะ
หนึ่งกระปุกค่ะหนึ่งร้อยบาทค่ะ เอาไปเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จ้า จ้า
โหคุณบินหลานี่คือมาเอ้าผม
คุณบินหลาทำให้โอ
ผมมอบความรักให้กับคุณบินหลาเลย
คุณบินหลาทำให้โอต้องมอบความรักให้กับทุกคน
เอาไป คุณบินหลาฉันรักทุกคน
เอาไปค่ะ
ฉันรักทุกคนฉันรักทุกคน
หมดคือหมดหมดตะกร้านี่เดี๋ยวลงไลฟ์เลย
ฉันรักทุกคน
เอาไปค่ะกดให้ทันนะคะมีอยู่นิดเดียว หมดแล้วเดี๋ยวลงไลฟ์เลยค่ะ เอาไปเลยค่ะ อืม ขอบคุณบินหลาเห็นไหมล่ะ เราต้อง อวยพรแล้วเราก็ต้อง เนี่ยเอาเอามา ให้เขาขอพร
เอาเลย
เอาองค์ไหนดีเรามีหลายปราง
โอ้ยมีหลายปางเลยอย่างคุณบินหลาเนี่ยพี่ว่าปางเนี่ยน่าจะเหมาะกับเขาที่สุด อืม
บินหลาบินหลา
อืม อืม
อันนี้เลยค่ะ
เนี่ยอ่าปางชัยโย
ชัยโยโหฮิว
เออลำวงไง ชุตุ้ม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 
<laughs> บินลาบิน
ตุ้ม
ลาบิน
ตุ้มตุ้มตุ้ม
มาหน้าทิ่มจุ่มดิน
โอเคละ
เอาขอเช็คหนึ่งกระปุกก่อน
ได้ออกงานบ้างนะลูกนะดีกว่ายืนเฉยๆ
หนึ่งกระปุกค่ะเอาไปเลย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 ไม่เคยให้ราคานี้มาก่อนเพราะคุณบินหลา อารมณ์ดีค่ะโอ้อารมณ์ดี อารมณ์ดีค่ะ อารมณ์ดีค่ะ หมดแล้วเดี๋ยวลงไลฟ์เลยนะคะหมดแล้วเดี๋ยวขอลงไลฟ์นะจ๊ะ หมดแล้วลงไลฟ์นะจ๊ะ ทำไมไม่ให้พี่หนุ่มออกกล้องบ้าง โอ้นั่งขายของอยู่พี่แป๊บหนึ่งค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้ออก เดี๋ยวให้ออกนะคะแป๊บหนึ่ง
คือสภาพตอนนี้คือแย่มากเลยครับอยากจะออกเหมือนกันนะครับแต่ว่า
บินลาบินมาบินทลาหน้าทิมจุ่มดิน อือหือหล่อเชียวเฮ้ยน้องใส่มั่งน้องใส่มั่ง น้องผมหยิกๆเนี้ยใส่ต้องเท่แน่เลยอะ หมดแล้วจ้าโอเคขอบคุณค่ะ
เฮ้ย สวยเลยแต่มันแว่นมันต้องเอาไปดัดนิดนึง มันใหญ่
มาทันบินหลาพอดีหมดค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่หนุ่มใช้สครับด้วยไหมใส่แว่นอะ ใส่แว่นใส่แว่นทำไมครับพี่หนุ่ม
ใช้ครับตะกี้ก็ยังใช้อยู่เลยอยู่ในห้องน้ำ ใช้จ้าใช้จ้า
โอเคค่ะ แปดร้อยทุกคนไปนอนไหม ไปนอนไหมจ๊ะ ตีสองแล้วไปนอนไหมจ๊ะ พี่หนุ่มรอเหมือนเดิม ตีสองแล้วไปนอนไหมจ๊ะ กดแล้วบินหลาร้อยวันนี้ เอาอีกค่ะไม่ทันค่ะโอ้ my god ไม่ทันกี่คนถองสองกระปุกไม่ได้ค่ะ ไม่ทันค่ะสามไม่ทันค่ะสี่โอเค ที่รักบินหลาให้เท่าไหร่ดีคะ ราคาเนี้ยคือคือจะให้แค่ครั้งเดียวแล้วเพราะว่ามันเป็นราคานี้ไม่ได้ถ้าลูกค้าที่เขาแบบสต็อกเป็นหมื่นๆมาเห็นแล้วคือมันไม่ได้เพราะอันนี้มันเป็นราคาหมื่นกระปุก
ไม่แต่มันเป็นราคาราคานั้นแต่เราให้เราแค่ให้เวลานี้เฉยๆไง
อ่ะรีบกดเลยค่ะรีบกดเลย อ่ะ
แค่แค่นี้พอ
ตะกร้าขึ้นแล้วกดนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะคะกดตะกร้าให้อ่ะ ไปค่ะ
ให้จ้ะ
กดได้เลยค่ะ กดได้เลยค่ะ สองกระปุกมีไหมคะมีจ้ะแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
นี่คือหนึ่งกระปุกอ่ะ
สงสารช่องรองช่องรองแก้ไม่ได้
หมดแล้ว
อะไรนะคะ
หนึ่งปุกใช่ไหมหนึ่งปุกใช่ไหมตะกี้เนี้ยหมดแล้วค่ะ
ฮะ
หมดแล้วค่ะ แต่พอใส่แว่นแล้วตามันสบายขึ้นใช่ป่ะ